บางคนถามเบงวงแล้วสั่งให้เผา เผาเราจะทำไงอาถิทำไง เอออาถินี่นั่นเนี่ยที่เนี่ย อาถิ เป็นอาถิของพระอรหันต์นะแล้วนี่อะไรเกิดเกิดความอะไรลังเลกัน เป็นเหมือนกับว่าเป็นสภาอันหนึ่งขึ้นมา ว่าคนที่ยังไม่บวชจะเรียกว่าพระควรไหน พระองค์ก็รับสั่งเองนั่นแหละอะไรถ้ามีพุทธเจ้าอยู่มันก็ลงได้ง่ายง่ายใช่ไหม พระองค์รับสั่งคำพระวาจารับสั่งแล้วเพียงบทเดียวคำเดียว ก็เรียกว่ายุติยุติเพราะความเคารพความเชื่อถือ ในหลักที่ ควรเชื่อถือได้หวังแต่พระเจ้าใครจะเสมอหรอ นี่ก็บอกว่า ก็ต้องเรียกว่าพระที่พระอรหันต์ไง พระอันนี้ก็ต้อง บวชเป็นพระนี่เป็นพระสมมุติอันนั้นเป็นพระวิมุตติพระหลักธรรมชาติ ต้องเรียกว่าพระเรียกว่าพระพาหิยะทั้งทั้งที่ยังไม่บวช แล้วทำไมอาทิตย์นี้ทำไมเอา ท่านรับสั่งว่า ให้เอาไป ก่อเจดีย์ไว้ในทางสี่แพร่ง ทางสี่แยกที่ชุมชนที่จะผ่านไปมาเขาจะกราบไหว้บูชา เพราะอาชีพนี้เป็นอาชีพของพระอรหันต์ ผู้ที่ควรแก่การสร้างเจดีย์ไว้สำหรับสักการะบูชามีเกียรติพระองค์ก็แสดงในขณะนั้นเลย หนึ่งพระพุทธเจ้านั่น สอง พระปัจเจกพระพุทธเจ้า สามพระอรหันต์ สี่พระเจ้าจักรพรรดิบอกไว้เลย เนี่ยสี่เนี่ยควรแก่การสร้างเจดีย์ไว้สำหรับกราบไหว้บูชา แต่ส่วนนอกนั้นถ้าใครมีความเคารพเลื่อมใสก็ทำท่านก็ไม่ได้ห้ามนะท่านพูดถึงว่าเป็นหลักยืนยันที่ออกจากพระพุทธเจ้าแล้วหมายความว่างั้น นี่พระลองท่านฟังก็สมควรเลย เราจึงไม่ค้าน เราไม่ว่าอะไร แต่เรื่องที่จะทำนั่นทำนี่ยุ่งอย่างนี้เรานิสัยเราคนเป็นคนอาภัพเพราะว่าคนขี้เกียจก็ถูกนะ มันไม่อยากทำอะไร มันขี้เกียจ เคยทำอะไรที่นี่นี่ยิ่งแย่เลยเรา อย่างที่เขาว่าถ้าเป็นประธานนี่มันดุเอาแหลกไปเลย เราไม่อยากยุ่ง มันก็ให้ได้ยุ่งจนได้นั่นแหละอย่างที่ว่า เราบอกว่าเรื่องเงินเรื่องทองก็พอแล้วนี่นะเนี่ยจะดีเรื่องการ ขาวเนี่ยจะให้ทำอะไรอีกให้เราไปยุ่งอะไรด้วยนะ ฟังป้าว่าเงินทองของมีเพียงพอแล้วโอ้เงินไม่สำคัญยิ่งกว่าประธานกรรมการหัวยิ่งกว่าหัวหน้าวางนั่นนะเนี่ยพระพุทธเจ้าค้านเรานี่นะ เราเลยนิ่ง ไม่ตอบไม่ได้แล้วเราเคยเจอมาแล้วนี่เจอมาตั้งแต่นั่นเราเองเราเคยเจอมาแล้วตั้งแต่ เจดีย์หลวงปู่ฝั้นนั่นมันเจออย่างหนักนั่นน่ะคิดดูที่ว่าเขาจะเอาเรากับในหลวงต่อยกันอย่างฟังด้วย อืมเขาจะตัดมาใส่พระหัตถ์ในหลวงใส่มือเราให้ตีกัน ในหลวงท่านทรงฉลาดท่านรับสั่งปึงมาท่านนี้เลยถ้าเขามาถามเราเป็นเรื่องราวเป็นไง เราก็ชี้แจงผลให้ทราบทุกอย่างเราพอใจเงียบเลยนะ ก็เป็นอย่างนั้นเรื่องราวนี้นั่นเมื่อไหร่ นี่เราว่าจะไม่ทำใหญ่ทำโตแล้ว ทำไม่ค่อยว่าเขาจะกล่าวว่าบูชา อันนี้ทางเป็นเป็นภาพที่จริงจังเป็นภาพว่าต่อต่างนะ แต่ที่แรกก็อยู่กับหลวงปู่มั่น หากไม่อยู่ในสำนักท่านอยู่ห่างกันประมาณสองกิโลสามกิโล เวลาวันวันไหนท่านประชุมนี่ก็จะต้องมาประชุม วันอุโบสถเรียกว่าทุกอุโบสถ นั่นแหละพระ ที่จะถือโอกาส เมื่อฟังเทศน์ของท่าน อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็คือวันอุโบสถพอหลังจากอุโบสถเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็เทศน์ พระหกสิบเจ็ดสิบครับ พระมาลงอุโบสถสำหรับในสองสำนักท่านจริงมีประมาณสักสามสิบกว่า วันนั้นวันนี้ที่นั่นที่นี่แถวนั้นเต็มไปหมดนั่นแหละมา พอฉันเสร็จแล้วก็เริ่มมาทุกคน บ่ายโมงก็เริ่มอุโบสถพออุโบสถเสร็จแล้วก็เทศมา เมื่อฟังเทศของท่านเหมือนกันนะ ท่านนี้ทางก็อยู่ ไม่ค่อยจะค่อยอยู่ท่าน แต่ก็อยู่ใกล้เคียงใกล้เคียงอย่างนั้นแหละ พอหลวงปู่มั่นมรณภาพแล้วก็ ก็มาอยู่กับเราเลยเป็นประจำ จนกระทั่งออกจากนี้แล้วก็ไปตั้งวัดไปอยู่วัดชุมพลนั่นเท่านั้นก็ไปเสียที่นั่น ว่าเป็นพระวัดป่าน้ำตา ท่านเพียรนี่องค์นึง เคยเป็นพระวัดป่าน้ำตาที่ออกนี้ออกจากอยู่นั้นท่านนี้ทองอ่านอยู่นั่นอุปคุตองค์หนึ่ง อุปคุตมัน เดิมท่านที่ที่สุทัศน์ จะเล่าเรื่องท่านสุทัศน์ให้ฟังนะที่เป็นอุปคุตได้ยกฐานะให้เป็นยกเอตทัคคะให้เลิศในทางเป็นพระอุปคุตนั่นคืออะไรนี่เราจะยกเราจะเล่านิทานฟังนะ ที่เนี่ยบวชวัดท่านาเวงเขาเรียกวัดภูธรพิทักษ์เนี่ยหลวงปู่ ท่านนั่นเคยอยู่ที่นั่น แล้วท่านสุทัศน์นี่ก็บวชใหม่ๆ เขาไปอยู่ที่นั่นเนี่ยอาสงอย่างนี้ คือธรรมดาวันพระท่านจะเทศตลอดรุ่งนะเรื่องการท่านนะ ตอนนั้นมันมีโรงเรียนอะไรคนตำรวจนะอยู่ตรงนั้น แบบเจ้านายอะไรทั้ง ผู้หญิงผู้ชายก็ไปฟังเทศท่านตอนกลางคืนท่านเทศให้ฟัง แล้วท่านพัดก็บวชใหม่ๆเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้พรรษานั่นแหละ บวชฟังเทศนั่งฟังเทศอยู่บนอาสน์อาสน์สูงนะอาสน์วัดสูงกว่านี้นะ นี่พื้นมันจะสูงขนาดนี้ ท่านมานั่งอยู่หนึ่งเนี่ย ท่านหันหลังมา หันหน้า แค่ไปแค่มาท่านจะฟังเพลงอะไรใจง่วงเหงา เหงาฟังเสียงในห้อง ผู้เทศก็เงียบ ตายิงเดิม ผู้เทศก็เงียบคนทั้งหลายก็เงียบ พอเดี๋ยวผมก็จะได้ก็จะได้เสียงเอะอะไรไปแล้ว อันนี้เก็บตัวนิ่งขึ้นมานั่งระวังกงนะเออมาทำตาระวังกง นึกว่าไม่มีใครรู้นี่นะมันนั่งระวังกงสักเดียวตำรวจก็หนีเรา ว่ามันคงรำคาญตำรวจก็จะคงรำคาญ เออใครไม่ได้ใครไม่ได้เสียง เกิดตันกันยุ่งไปหมดแล้วโอ้ไม่รู้ว่าครูบาท่านไอ้ ไอ้ อืมลืมค่ะมันมันไม่น่าจะลืมนะคำพูดมีคำขำอ่ะ อืม อุบาทให้อะไร ไม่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 ว่าแสดงปฏิหารนะว่าอะไรนะจะพูดให้ขัน ไม่รู้ครูบาท่านอะไรนะ บัวจะลืมแล้วไม่เคยลืมนะเขาเดี๋ยวก็ลืมได้หรอก อืม อะไรนะ คือก็บอกว่าไม่รู้ครูบาท่านอะไรนะ คือท่านตอบ ว่าครูบาท่านแสดงอะไรมา เป็นเรื่องปฏิหารแหละเขาไม่รู้หรอกเขาพูดยกๆแต่ท่านยิ่งหมดเขาท่าน หมดเขาว่าอย่างนั้นว่าตัวท่านปั้น ท่านหมดท่านท่านอายเขาอุทานไหลเลย ไม่รู้ครูบาท่านอะไรแสดงปฏิหารไม่รู้ว่างั้นนะแต่เรายังไม่ทันอ่ะ เขาเดี๋ยวก็รู้ได้นะเอาเอาคำว่าปฏิหารไปแล้วกันนะนะ อืมว่างั้นอ่ะไม่รู้ครูบา ครูบาท่าน แสดงปฏิหารด้วย ลักษณะงั้นอ่ะ ถ้ากูตายที่เขารู้กูแล้ว เขารู้กูแล้วยิ่งหดเข้าไปยิ่งเท่ากับปั้น นี่ว่าตัว เช้าดีๆพอถึงเช้าพวกญาติโยมที่เขามานอนฟังเทศน์กลางคืนนะเขากลับไปบ้านไปเรือนเขาก็เตรียมใจว่าเขาไปเขาก็เล่าให้ลูกเขาฟังสิ ว่าครูบาท่านเออ ไม่นะ ไม่ว่าแสดงปฏิหารนะมันพูดขำๆนะ มันขบขัน อะไรนะ พอพอบิณฑบาตพอไปถึงนั้นลูกมันก็ลุมแม่ที่ที่นี่แม่กำลังจะใส่บาตรลูกก็ลุมไหนองค์ไหนแม่องค์ท่านแสดงอะไรเมื่อคืนนี้แม่องค์ไหนพอชี้องค์นี้ใช่ไหมแม่องค์นั้นท่านนี้แม่เรื่อยไปท่านก็ยิ่งโหด มันเด็กมาดูก็อยู่ตาแม่ก็เพียงยิ้มแล้วไม่ทราบจะว่าไงใช่ไหมเด็กมันไม่รู้ภาษาก็ถามเจ้าเลยองค์ไหนแม่องค์ท่านไอ้ เราจะจำได้ไม่ได้นะ องค์ท่านแสดงนิดนั่นน่ะองค์ไหนแม่องค์ไหนแม่แม่ก็ไม่กล้าจะบอก ว่า บางคนมันเหมือนจะร้องห่มร้องไห้อยากฟัง ไปที่ไหนก็เหมือนกันอยู่บิณฑบาตหมด ตลอดสายไม่ได้อย่างนั้นตลอดสายเลยองค์ไหนแม่องค์ท่านแสดงอะไรเมื่อคืนนี้แม่องค์นั้นเอาเรื่อยเลยเดียวตั้งกับบิณฑบาตโอ๊ยมาแล้วฉันหันไปตก พอไปวันหลังอันนั้นที่นี่ วันหลังอีกอะพอไปอีกองค์นี้ใช่ไหมแม่ แล้วต้องพูดทั้งหัวเราองค์นี้ใช่ไหมแม่ มันถือว่าที่นี่เขาคงบอกว่าท่านผ่านไปเขาคงจะหมายก็ว่าองค์นั้นองค์นั้นองค์ที่เท่านั้นเท่านี้นะ พอมาวันหลังก็จี้เลยองค์นี้ใช่ไหมแม่ว่าองค์ท่านแสดงอะไรเมื่อคืนนี่ว่าถึงว่านี่ว่างั้นนะ ตรงนั้นมาก็พอ มันได้เรื่องราวมาเล่าให้ฟังแล้วเราก็เลยตั้งชื่อท่านว่าท่านเป็นพระอุปคุตพระอุปคุตท่านมีอภินิหารเข้าใจเปล่าล่ะ เรื่องราวอย่างนั้นจึงเรียกพระอุปคุตเรื่อยมาจนกระทั่งป่านนี้จนกระทั่งท่าน ท่านเสียไปเนี่ยเรื่องพระอุปคุต คือพระอุปคุตท่านท่านท่านมีอภินิหารเนี่ย สมัยที่พระเจ้าอโศกท่าน ทำ ท่านฉลองพระพันธบุรี ต่างๆเมื่อถวายพระ แปดหมื่นสี่พันหลังอะไรก่อทรายบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ให้ปริมณฑลพระอุปคุตเนี่ยพระอุปคุตองค์นี้เป็นผู้มีอำนาจมากที่สุดทางจิตตานุภาพ ปราบมารได้อย่างนั้นองค์ท่านปราบมารอ๋ออ๋อเข้าใจแล้วที่นั่นอ่ะ ไม่ไม่รู้ครูบาท่านปราบมารหรือว่างั้น เอาละเข้าใจแล้วทีนะ องค์ท่านปราบมารไหมองค์แม่องค์องค์ไหนแม่องค์ท่านปราบมารเมื่อคืน องค์ปราบมารใจแล้วเข้าใจแล้วสิร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นไม่ผิดละ เอาละ องค์ไหนเนี่ยองค์ท่านปราบมาร ไม่รู้ครูบาท่านปราบมารหรือว่า ตอนที่หลังจากนั้นมาแล้วนะท่านท่านอาจารย์สั้นในประเทศเริ่มเทศอยู่ที่นี่เงียบหมดเลยคนพอเงียบไม่เงียบไงก็ท่านปราบมารเรียบร้อยแล้วใครจะไปง่วงอีกใช่หรือ ครูครูบา อุปคุตท่านปราบมารแล้วนี่เงียบหมดตลอดเรื่องไม่มีใครง่วงเลยว่าท่านมารให้ท่านหนีไปให้หมดเลย นั่นแหละถึงว่าเรื่องปราบมารที่พระอุปคุตนี่ท่านปราบมารจริง จิตานุภาพ ท่านทรมานมารจน มารจนกระทั่งได้อะไรปรารถนาเป็นโพธิญาณพญามาร อ้าวลืมชื่อซะ สามบริหรืออะไรนะมาร อยู่สวรรค์นี่นะ มารอันนี้ นี่มาต่อกรกับพระ อุปคุต สู้ท่านไม่ได้ เลยได้ลงท่าน เราปรารถนาเป็นพุทธภูมินะทุกวันนี้มาในนี้กลายเป็น เป็นโพธิสัตว์แล้วนะ เมื่อที่ว่าท่านปราบมาร แล้วองค์นี้ท่านก็พระเจ้าเลยที่องค์องค์นี้ท่านออกจากนี้ไปอยู่ที่นั่น ท่านเป็นพระเราเรียบอ่ะนิสัยท่านเรียบมาก นิสัยว่าคุณเรียบ ไม่น่าจะปราบมารเก่ง แต่เวลาปราบมารนี่นั่งอย่างนี้ มัน มันง่วงไงประชาชนบอกท่านมาเล่าเองนะ มันไม่ง่วงไงไม่รู้ตัวเลยถาม โดด โดดขึ้นนั่งกับสมาธิโอ้ย แน่นตึงเลยนะนึกว่ามีใครทราบใครก็ได้ใครก็ได้ถามมันยุ่งกันหมดศาลาหลังนั่นไงแล้วเดี๋ยวก็มีตำรวจขึ้นมาไม่รู้ไม่รู้ครูบาท่านปราบมารอยู่ กูตายเขาเห็นกูแล้ว เมื่อองค์นึงเคยเคยอยู่กับเรา ก็ ถ้ามันมีที่วัด บุรังกาองค์ ที่ออกจากนี้เลยนะออกจากนี้ ท่านยิ่งทองกับท่านเพียรนี่อยู่มานาน อยู่มาตั้งเริ่มแรกตั้งแต่ พระแม่ประจำมั่นมรณภาพ อุปคุตนี่เหมือนกัน สามองค์อยู่มานานอยู่ ออกจากนี้ก็ไป วัดจุดผลออกนี่วัดบางใต้องค์ก็ออกจากนี้ก็ไปหนองกอก พระปฏิปทาเป็นเหมือนกันสามวัดนี้ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนิดเดียวไม่มี เมื่อวานท่านเพียรประมาณ มาเนี่ย แต่พอดีเราไม่อยู่เราไปนู่น เราไปวัด ชุมพล แต่เราก็เราก็เปิดประตูครัวก็ไป เปิดไปดู เห็นเป็นถังเป็นถังถังอะไรนี่เปิดดูมันมีถังเปล่าหรือไงวะ เปิดดูถังน้ำตาลที่เราเคยไปให้นะ ถังหนึ่งหมดเลย อีกถังหนึ่งยังเหลือเล็กน้อยพอดีเราไปเมื่อวานได้ได้ไปสองถุง ถุงหนึ่งห้าสิบกิโลก็พอดีจะเต็มเลยอันนี้ เต็มแน่ๆสองถุงนี่เต็ม เอาไปเราไปเทศดู จากนั้นมาก็มานั่งสอนเรื่องภาวนาล่ะ สอนเด็ดๆบ้างอ่ะ เมื่อวานเพราะเคยเด็ดมาแล้วพวกนี้ ธรรมะไม่เด็ดไม่อยากฟังอ่ะพวกนี้พวกหูโยมแม่ทั้งนั้นเลย ถ้าอะไรเนี่ย เทศทางเทศแบบโยมแม่นะ โยมแม่เข้าใจไหมโยมแม่หูสูง โยมแม่หูสูงนี่มันก็มีนิทาน ตั้งแต่นั้นตั้งแต่คุณเผาพงาม ก่อนหน้านั้นอีก เวลามีแขกคนมาแต่ก่อนเราเข้าไปข้างในไปแสดงธรรม ที่ครัว ถ้ามีแขกคนมาฝ่ายผู้หญิงให้อยู่ทางโน้นฝ่ายผู้ชายเนี่ยแล้วให้ให้ฝ่ายผู้ชายไปไปฟังทางโน้น ผู้หญิงไม่ต้องออกมาเพราะผู้หญิงนายกผลประโยชน์ให้ผู้หญิง เพราะไปมาลำบากให้ผู้ชายเข้าไปเองเราก็เข้าไปกับท่านปัญญา เอาเทปไปพร้อมอัด มาวันไหนไม่ไม่มีแขกคนเราก็ไม่ไปหนึ่งที่โยมแม่มาขอเรา ถึงจะมีแขกคนมาไม่มามาตามขอให้อาจารย์ถ้าวันไหนอาจารย์บ้างขอให้มาแสดงธรรมให้ให้แม่ฟัง ถ้าแม่ฟังเทศแล้วนั่นแม่จะไม่บังคับจิตยากเลยว่างั้นนะพอเริ่มฟังพอเริ่มจ่อฟังพอธรรมะเริ่มออกเริ่มออกเริ่มจ่อฟังนี่มันจะเหมือนกับว่าอะไรอย่าง ก็มันจิตแน่ว ไม่ได้บังคับยากอะไรเลยว่างั้นทุกครั้งว่าไม่พลาดว่า ถ้าฟังเทศนั่งภาวนาฟังเทศแล้วจิตจะสงบแน่วทุกทุกครั้งเลยไม่มีพลาดว่า แต่ถ้าทำโดยลำพังเจ้าของนี่เอาแทบเป็นแทบตายจน หลังจะหักมันก็ไม่เรื่องนอนเฝ้ากระดูกเฉยๆว่างั้นนะ ถ้าฟังจากอาจารย์อย่างนี้ มันลงทุกทุกครั้ง ทีนี้ก็มีข้อแม้อยู่นะแต่ต้องเป็นเทศอาจารย์นะเทศคนอื่นไม่เอาว่าอีกเลยนะ แม่มันหูสูงนะนี่นะว่าว่าแม่มันหูสูงนะนี่นะ ว่างั้น นี่แม่กับลูกมันก็เคยใส่กันมาเท่าไหร่แล้วใช่ไหมล่ะ เราระวังนะหูสูงเนี่ยเป็นหูหมานะหรือว่า โยมแม่ก็ก็ไปเลยเหมือนกับเสือนะก็ก็อ๋อมันจะหูมันจะหูหมาไงหูคนมันหูหมาไงอ๋อมันก็หูหมาตรงสูงสูงนั่นแหละว่าหูหมาสูงสูงนี่นะแล้ว มันมันก็มันหูหมาตรงนี้มันสูงสูงนั่นแหละแล้ว นั่นเลยเรียกว่าระวังเป็นหูโยมแม่นะเข้าใจกันหมดเลย ถ้าว่าระวังระวังเป็นหูโยมแม่นะเข้าใจหมดเลยไม่ได้ว่าเขายังไม่ได้ว่าหูหมาแล้วนะว่าระวังหูเป็นหูโยมแม่แล้วเราเข้าใจหมด เป็นอย่างนั้น มีหมายถึงการฟังเทศ ภาคปฏิบัติการฟังเทศ ด้วยภาคปฏิ นั่งฟังเทศทั้ง นั่นเป็นเป็นเป็นอันดับหนึ่งการปฏิบัติ สำหรับความภาคเพียร ฟังฟังเทศเป็นภาคปฏิบัติอันดับหนึ่งดังนั้นเป็นอันดับสองสามไป เนี่ยเป้าหมายของผู้เทศให้เข้าหลักเข้าเกณฑ์นั้นก็อย่างโยมแม่ว่า เทศของเทศละเยอะหลักจิตตภาวนาไม่ต้องเทศเล่านิทานโน่นนิทานนี่อย่างที่ปริยัติท่านเขียนมา องค์นั้นเป็นอย่างนั้นองค์นี้เป็นอย่างนี้จิตมันก็เพลินไปนอกเสีย มันไม่เข้า ถ้าเทศทางด้านจิตใจนี่มันตีเข้าไปนี่ ข้าศึกอยู่ตรงไหนฟืนไฟตรงไหนนี่สมุทัยคือกิเลสมันอยู่ตรงไหนมันจะก่อเหตุตรงนั้นธรรมะจะเข้าไปดับตรงนั้นตรงนั้นนั่นจิตก็เจ่านั่นแล้วก็สงบแน่วลงไป เทศภาคปฏิบัติมันเทศเป็นน้ำดับไฟจริงๆเพราะงั้นผู้ที่ ฟังเทศในขั้งพุทธกาลแต่ก่อนเราไม่ได้คิดมากอะไรนะ ตอนมาฟังเทศหลวงปู่มั่นเนี่ยที่ทำให้คิดเต็มหัวใจเลย นี่พอวันไหน จะเป็นวันประชุมเนี่ยดูพระเนี่ยแหมยิ้มแย้มแจ่มใส เอาจริงๆจังๆเหมือนจะเหาะเหินเดินฟ้านั่นนะ ท่านพอใจท่านจะได้ฟังเทศวันนี้นะความหมายว่างั้นนะไม่ว่าแต่ท่านเรามันก็เหมือนกัน ที่เวลาท่านเทศมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่าคือผู้ปฏิบัติปฏิบัติอยู่ทุกเวลาเวลาอย่าว่าทุกวันนะ ปฏิบัติอยู่ทุกเวลาทุกอิริยาบถ จิตไปขัดตรงไหนคล้องตรงไหนติดตรงไหนตรงไหนอยู่นั่นแหละที่เห็นเวลาเจ้าของแก้ไปไม่ได้แก้ไม่ได้แก้ไม่ตกปัญญายังไม่พอ ปัญไม่พอกับกิเลสอำนาจของกิเลสมันเหนือกว่ามันขวางเอาไว้มันกระดุกกระดิกไม่ได้เลย ทีนี้เวลาท่านเทศท่านจะไปไหนพอมาถึงนั้นพอท่านรู้แล้วนี่ท่านจะต้องผ่านตึงทีเดียวไม่มีขัดข้องหรอก ทางผู้ฟังเทศแต่ละแต่ละรายรายนี่มีความติดข้องในหัวใจตนอยู่เกี่ยวกับเรื่องของกิเลสแต่ละรายรายนั่นมากขนาดไหน ฟังสิพอท่านเทศไปไปไปถึงจุดนี้องค์นี้ผ่านปึงได้เลยพอท่านเทศผ่านปึงปึงไปเลยนี่นะท่านไม่มีคำว่าเอื้อ พอท่านรู้แล้วทุกอย่างหลวงปู่มั่นจึงว่าให้ระดับภาษาวกทั้งหลายอะไรเป็นกล้าพูดเลยสิ อืมใครจะว่าบ้าก็บ้าเถอะว่างั้นเอง ท่านี้มีกี่องค์ฟังเทศอยู่นั่น แต่ละองค์องค์จะต้องมีปัญหาอยู่นั่นเพราะในทำภาวนาตลอดเวลาเนี่ยปัญหาตรงตัวเองขัดอยู่ตรงไหนตรงไหนที่แก้ยังไม่ตกเวลานี้ยัง ยังคล่องตรงไหนไหนนั่นละพอท่านเทศครับพอท่านเทศท่านจะเทศเหมือนเรือบินเหินฟ้านะ เทศแต่ขั้นสมาธิเรื่อยๆสมาธิอ่อนๆนี้ขึ้นไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจากนั้นขึ้นปัญญาปัญญาขั้นนั้นขั้นนั้นขั้นนั้นไม่ได้บอกว่าขั้นนั้นก็ตามแต่ธรรมะที่ละเอียดเข้าไปมันบอกนั่นเอง เหมือนเรือบินเหินฟ้า ขึ้นจากสนามแล้วก็เหินขึ้นเหินขึ้นเหินขึ้นธรรมะสูงนิบ จนกระทั่งตีตัวลงทะเลตูมเลย แค่สุดขีดสุดแดน สูงนิมุตถึงนิมุตหลุดพ้นนั่นแหละเรียกว่าตีตัวลงทะเลตูมเลย ทีนี้ผู้ฟังเทศ ผู้นี้อยู่ในระดับนี้กำลังติดอยู่ในข้อนี้ผู้นี้อยู่ในระดับนี้ต่างองค์มีมากน้อยเพียงไรต่างองค์ต่างติดอยู่นั่นน่ะเป็นเพียงไม่พูดกันเฉยเมื่อเวลาออกมาสนทนากันนั่นน่ะมันต้องรู้เรื่องเนี่ย มันรู้เรื่องเองเมื่อคืนนี้โอ้โหอย่างนี้อะไรนะ อ๋อเมื่อคืนนี้แผลเนี่ยกำลังติดอยู่นั้นท่านบ้าเนี่ยผึ่งเลยอยู่เลยเนี่ยก็อย่างนั้นแหละ นี่แหละมันทำให้อะไรพอองค์นี้วันนี้ผ่านไปได้ตรงนี้นะ พิจารณาไปอีกพิจารณาไปอีกถ้าตรงไหนนะเจ้าของแก้ไปได้เจ้าของก็แก้ไปได้เลยเรื่อยๆเรื่อยถ้าตรงไหนที่แก้ไม่ได้ติดตรงนั้นพอดีกับจังหวะหน้าที่ท่านจะเทศนั่นแหละจ่อละตรงนั้นแหละ แล้วพอท่านเทศนี้จะผึ่งไปได้ด้วยกันนั่นแหละองค์นี้ผึ่งไปได้ ไปได้ขั้นนี้องค์นี้ข้ามได้ขั้นนี้องค์นี้ไปได้ขั้นนี้เรื่อยไม่ว่าลายใดลายใดมันเหมือนกันหมด จะว่าไง นี่หลักธรรมชาติของการฟังเทศของผู้เทศที่ถูกต้องตามอาตามธรรมตามหลักการแก้ถอดถอนกิเลสท่านจะเทศให้ถูกเป่งเป่งเพราะท่านทำไปแล้วรู้ไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วเนี่ยท่านสงสัยอะไร ท่านไม่สงสัยการเทศของท่านท่านจึงไม่ขัดข้อง เราไปติดอยู่ตรงไหนเพราะเรายังไม่รู้เรายังไม่เข้าใจเราต้องติด ถ้าท่านเขารู้เข้าใจแล้วท่านผ่านปึงไปเลยผ่านเพราะงั้นเราก็โดดตามท่านได้เป็นขั้นเป็นขั้นเป็นตอนเป็นตอนนี่ผมก็ย้อนให้ไประลึกถึงพระพุทธเจ้า ที่ทรงแสดงธรรมพุทธบริษัทได้บรรลุมรรคผลนิพพานไม่น้อยจะไม่ได้จะไม่ได้ยังไง ก็ผู้ต้องการความความของจริงความจริงมีอยู่มากมาย เนี่ยฟังเทศพระพุทธเจ้าเทศเป็นความจริงล้วนๆทำไมมันจะเข้ากันไม่ได้ล่ะนั่น แล้ววันนี้ผู้นี้ขึ้นขั้นระดับนี้ผู้นี้ขึ้นระดับนี้วันนี้ผู้นี้ขึ้นระดับนี้วันสองมาผู้นี้ขึ้นระดับนี้ผู้นั้นผ่านไปผู้นี้ผ่านไปผู้นี้ขึ้นระดับนี้แทนเรื่อยเรื่อยๆบรรลุเรื่อยไปเลยสิ ว่าไง นั่น มันพูดถึงเรื่องการเทศฟังเทศ หลวงปู่มั่นเราก็เลย มันที่นี่บอกแล้วทุกวันนี่นะ เชื่ออย่างนั้นจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเทศสามารถที่จะทำผู้ปฏิบัติให้บรรลุผลนิพพานได้โดยไม่ต้องสงสัยในขณะที่ฟังเทศนะ มันเป็นได้ พอบางองค์ก็จวนแล้วเนี่ยบางองค์จวนจะจวนจะหลุดแล้วแต่มันติดอยู่นี่ติดเลยพอท่านมานี่ผ่านตรงนี้แล้วโดดถึงข้ามเลยนะไปได้แล้วนะ องค์นี้ก็ขึ้นมาองค์นี้ขึ้นมาเพราะหลายครั้งหลายหนเทศที่ไรขึ้นทุกทีนี่ เทศที่ไรขึ้นทุกทีเปลี่ยนค่อยเลื่อนระดับขึ้นไปเรื่อยแล้วผ่านผ่านผ่านผู้ที่อยู่ต่ำก็ขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยผ่านเรื่อยนั่นเป็นอย่างนั้น จนสำเร็จมรรคผลนิพพาน นี่แหละ ท่านท่านเทศท่านผู้รู้ ผู้เห็นจริงๆทำทั้งหลายท่านเทศท่านเทศอย่างนั้น พอท่านเอาของจริงมาเทศท่านเห็นแล้วท่านรู้แล้วท่านถึงมาเทศผิดไปไหนไม่ผิด เหมือนอย่างเราที่เห็นอะไรมาพูดมันผิดไปตรงไหนได้เห็นแล้วได้ได้ฟังชัดเจนแล้วด้วยตัวเอง แล้วมาพูดมันผิดไปตรงไหนมันไม่ผิด อันนี้ท่านยังรู้เห็นหมดอย่างอย่างสมมุติว่านี้นะ บาปบุญนรกสวรรค์เนี่ย มีมาดั้งเดิมตั้งแต่กัปไหนกัลป์ไหนจนนับเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เพราะว่าเบื้องต้นปลายสิ่งเหล่านี้มีมาดั้งเดิมกว่านั้นอีกนะ ว่าไงแล้วมันไม่เห็นเนี่ยถูกปิดอยู่เนี่ยอุปมาเหมือนอย่างว่าถูกปิดตาอยู่นี่ พวกเรา พอพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้องค์หนึ่งท่านทรงเห็นหมดพอมาตรัสรู้ถามก็เท่ากับว่ามาเปิด พระจักขุญาณออกให้เห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็กลัวสิ่งที่น่ากล้าที่สุดก็น่าก็กล้าแล้ว คำว่ากล้าที่สุดก็คือมรรคผลนิพพานที่มีคุณค่าที่สูงสุดในโลกนี้ไม่มีอะไรเสมอแล้วเนี่ย ก็เห็นแล้วเนี่ย และสิ่งที่เป็นโทษเป็นกรรมหนักที่สุดจนกระทั่งเข็ดหลาบ ที่สุดจนถึงใจก็เห็นแหละเมื่อเปิดอันนี้ออกมัน มันก็เห็นแล้วสิเมื่อเห็นแล้วทำไมสิ่งที่น่ากลัวจะไปกล้าได้ไงคนเรา สิ่งที่น่ากลัวต้องกลัวเช่นอย่างเราเดินไปนี้เราไปเห็นงูที่ไปเจองูไม่ถึงกับเป็นงูเห่างูจงอางก็ตามเถอะนะงูอะไรมันก็กลัวแล้วใช่ไหมยิ่งไปเจอจงอางเข้าไปงูเห่าแล้วยก หัวขึ้นแผ่พังพานแผ่แม่เบี้ยอยู่แล้วเป็นยังไงพิจารณาสิใครจะกล้าเข้าไปหามันไหม นั่นแหละท่านเห็นท่านเห็นอย่างนี้นะพระพุทธเจ้า พระสาวกทั้งหลายท่านเห็นท่านเห็นอย่างที่ว่าเนี่ย ถ้าวันนรกหลุมไหนเป็นยังไงเท่ากับ ข้าพระพระเบอสารพิษเท่ากับอะไรเท่ากับงูอะไรเนี่ย อันนี้เท่ากับนั่นนี่เท่ากับนั่นนี่เท่ากับนั่นเท่านั้นแล้วความหนักความกดถ่วงความทรมานหนักมากยิ่งกว่านี้ยิ่งกว่างูนี้อีกเป็นไหนๆเนี่ย แล้วทำไมมันจะไม่กลัวคนเราเมื่อเปิดออกให้เห็นนั่นละพระพุทธเจ้าท่านเห็นอย่างนั้นล่ะท่านสอนโลกจึงสอนที่ว่าสอนด้วยความใจความใจหงาย อืม ใจความใจหายไปแหละ แต่เราฟังมันฟังแบบหลับหลับครอบครอบมันนี่มันน่าโมโหดีพอดีเราจะคันฟอยนี่ฟาดไปน้ำข้างๆอย่างนี้ถือใครก็ตามเถอะขออย่าให้ถูกหัวเจ้าของก็พอ ฟังนี่ฟังนี่พูดนั่นน่ะฟังให้ดี ที่เป็นเรื่องของกิเลสมันเข็ดหลาบได้เมื่อไหร่ไม่เคยเข็ดเคยหลาบ ถ้าเป็นเรื่องของธรรมมันมักจะเป็นนะ พอทำความเพียรหนักวันนี้มีหนักบ้างวันหลังเข็ดแล้ว
มีความทุกข์ความลำบากบ้างเข็ดแล้วจะทำอุบายวิธีการใดเพื่อฝึกทรมานตนให้เป็น ศีลเป็นธรรมขึ้นมาภายในใจเพื่อความสงบเย็นใจนี้เข็ดแล้วเข็ดแล้วมันเข็ดเร็วนะถ้าเป็นเรื่องของธรรมเพราะกิเลสพาให้เข็ด ธรรมท่านไม่เข็ดแหละไอ้กิเลสนั่นแหละมันแทรกนี่แหละเห็นไหมกิเลสแทรก ไม่ทันมันนะ ต่อ ต่อเมื่อได้ถึงการเวลาที่ควรจะทันแล้วมันปิดไม่อยู่อย่างว่าน่ะมีเท่าไรพังหมด มันจะแยบออกมาตรงไหนทันหมดทันหมดจึงเรียกว่าความเชี่ยวชาญของสติปัญญา ถึงขั้นมหาสติมหาปัญญาแล้วอะไรมาผ่านไม่ได้ ขาดสะบั้นไปหมดเลยนั่น แล้วนี่เราไม่ยังมาถึงไม่ถึงขั้นนั่นละสิมันขั้นต่อสู้กันขั้นตะเกียกตะกายขั้นล้มลุกคลุกคลานต้อง อาศัยความอดความทนใช้สติปัญญาให้มาก อย่าอดทนเฉยๆให้มีสติปัญญาเป็นเครื่องกำกับไปเราจะได้อุบายแปลกๆต่างๆขึ้นมาภายในจิตใจของเรา ถ้าบำเพ็ญยังไม่เห็นมีความสงบเย็นใจภายในใจอันเป็นสมบัติของตนโดยโดยแท้แล้วนี่มันเกินไปแล้วนะกรรมฐานเราเพียงความสงบเย็นใจสมาธินี้ก็ไม่ได้ส่งแล้วโอ๊ย ตาย ถ้าเป็นเรานี่ไม่ไม่ไปอุปชาไม่ไม่เป็นไปกุศลาให้เนี่ย ถ้าแบบโง่ๆตายเนี่ยสอนให้ฉลาดทุกวันทุกเวลาเวลา แล้วก็ยังโง่ๆเซ่อๆสมาธิเพียงเท่านั้นก็ยังทรงไม่ได้พอจะเป็นหลักใจของตนเองตายแล้วจะนิมนต์ไปกุศลาอย่ามานิมนต์นะนี่กุศลาอยู่เวลานี้สอนเพื่อความฉลาดทั้งนั้นนี่คือกุศลารู้ไหม ท่านทั้งหลายรู้หรือยังกุศลาแปลว่าอะไร ทำอย่างบุคคลให้ฉลาดอกุศลาทำอย่างบุคคลให้โง่แน่ ในเวลานี้สอนเพื่อความฉลาดไม่ได้สอนเพื่อความโง่ สมาธิต้องนอนใจเอานั่งหนาแล้วเพื่อนฝูงที่มาก็ ผสมผสานกันมาเรื่อยทำให้หนักใจผู้ที่อยู่ก่อนนี่ก็มีเยอะนะ มาให้ดูกันการภาคปฏิบัติตาดูหูฟัง สังเกตพินิจพิจารณาเพื่อมาเป็นข้อปฏิบัติแต่ตัวเองดัดแปลงตัวเองให้เป็นไปตามแนวนั้นอย่าให้กีดให้ขวางกันนักปฏิบัติต้องเป็นเหมือนอวัยวะเดียวกัน จะขัดข้องกันเล็กๆน้อยๆไม่ได้ไม่ถูก เพราะเป็นผู้มุ่งธรรมต่อกันแล้วอะไรเป็นธรรมยอมรับกันทันทีทันทีอย่าถือทิฏฐิมานะ อันนั้นเป็นเรื่องของกิเลสโดยตรงอย่าเอาเข้ามาใน วง เวทีของการสังหารธรรมะไม่ถูกต้อง เอาให้แน่นหนามั่นคงภายในจิตใจในธรรมทั้งหลายยอมรับกันทุกอย่างไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่เอาธรรมเป็นใหญ่ หมุนเข้าหาธรรมธรรมว่ายังไงธรรมว่าถูกแล้วยอมรับกันทันทีทันทีนั่นคือธรรม แล้วอยู่ด้วยกันได้เป็นผาสุกเนี่ย นี่เทศไปก็รู้สึกเหนื่อยแล้วเอาพอ มันเตือนแล้ว มันเป็นอย่างนั้น